พออิหร่านเอาตัวเองเข้ามาเป็นตัวละครหนึ่งของสงครามอะค่ะอาจารย์ คนกลัวกันมากเลยเนาะทำไมอะคะเพราะศักยภาพของอิหร่านอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือ อิหร่านเป็นประเทศที่ ผมคิดว่าเขามีศักยภาพทางการทหาร
อืม
นะครับเขา มีเทคโนโลยีการการผลิตนิวเคลียร์ นะ เขาเป็นประเทศที่ ตั้งตนตั้งแต่แรกนะครับมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับมหาอำนาจ
อืม
ที่เข้ามาแทรกแซงในภูมิภาคตะวันออกกลาง และเขาก็เป็นประเทศที่ถูก กดดันถูกแซงชั่นจากมหาอำนาจชาติตะวันตกและสหรัฐอเมริกามาตลอดช่วงเวลาที่ยาวนานแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าอิหร่านเป็นประเทศที่ มีจุดยืนอย่างชัดเจนในการที่จะช่วยเหลือให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมา
อืม
ถึงขั้นกับ เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญของประเทศอิหร่านเลยว่าเขามีหน้าที่ในการที่จะ ช่วยเหลือปาเลสไตน์
เพราะฉะนั้นเมื่อมีประเด็นเกี่ยวกับปาเลสไตน์อิหร่านจะโดดเข้ามาเพื่อปกป้องเลย
ใช่ครับ
เป็นธรรมดา
คือคืออันอันนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นเอ่อมันเป็นจุดยืนของเขามาตั้งแต่แรกหมายถึงอิหร่านหลังการปฏิวัติในปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
เออ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อิสราเอลก็ดีหรือสหรัฐอเมริกาก็ดีเนี่ย ก็ถือว่าอิหร่านเป็นภัยคุกคาม สำคัญ ทั้งในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับแล้วก็
อืม
ในหมู่ประชาคมโลกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าการที่สหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่ ต่อต้าน อิหร่านเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นมาจาก การปฏิวัติในปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะฮะคือก่อนการปฏิวัติเนี่ยอิหร่านเป็นพันสหรัฐอเมริกาเป็นพันธมิตรกับอิหร่าน นะก็เข้าไป
อืม
ดูแลเรื่องสัมปทานน้ำมันเรื่องอะไรต่างๆมีผลประโยชน์อยู่ในประเทศอิหร่านเยอะมากเลยนะแต่ว่า พอเกิดการปฏิวัติอิหร่านขึ้นเนี่ยนะฮะนักการศาสนาก็ขับไล่สหรัฐอเมริกาขับไล่อังกฤษออกไป นะฮะตรงนี้เนี่ยมันทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยสูญเสียผลประโยชน์ นะฮะแล้วก็นับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษด้วยนะฮะก็ก็
อืม
ต่อต้านอิหร่าน นะครับนำไปสู่การแซงชั่นนะครับอันนี้จึงกลายเป็นปัญหาคาราคาซังมาจนถึงปัจจุบัน
วันนี้นาทีนี้โลกกำลังจับตาดูอยู่
คือโลกก็ยังสงสัยว่าอิหร่านมีดีแค่ไหนหรือว่าโลกรู้แล้ว
เอาเป็นว่าก็รู้จักอิหร่านพอสมควรนะครับว่าอิหร่านเนี่ย
อืม
มีศักยภาพแค่ไหนเขามีจริงๆนะครับ
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยเป็นมหาอำนาจ นะครับเป็นชนชาติที่เรียกว่ามีอารยธรรมเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ปี
อืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของความทันสมัยเนี่ยเขาก็เป็นชาติหนึ่งที่ไม่แพ้ใครในโลก เอาเป็นว่าทั้งรวยนะครับแล้วก็เก่ง
อืม
ตรงนี้เนี่ยการที่เขามีลูกน้องสามกลุ่มนะครับมีฮามาสฮิสบอลเลาะห์แล้วก็มีฮูตีเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเขาจ่ายหมด
ค่ะ
นะครับตรงนี้เอาเป็นว่าวันนี้อิหร่านก็มีศักยภาพนะครับแล้วก็ ถือว่า มีเรื่องหนึ่งที่คิดว่าต้องเล่าตรงนี้จะได้เข้าใจนะครับ
อืม
สิ่งที่ ถือว่า อเมริกาเนี่ย และโลกตะวันตก จับจ้องมองอิหร่านอยู่ก็คืออิหร่าน กำลังจะประสบความสำเร็จ ในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์
ซึ่งข่าวมาเยอะมาก
ครับ
ว่าเป็นอย่างนั้น
สมัยทรัมป์เนี่ยนะครับเคย
อืม
ได้สามารถที่จะชวนนะครับเอาอิหร่านมานะครับมาเจรจาอะไรกันอยู่
อืม
นะครับคือเอาเป็นว่าเหมือนกับว่าโลกเนี้ยอเมริกาเนี่ย พยายามจะคุมกติกาของโลกนี้อยู่
พยายามจะจับจ้องว่าใครนะที่จะแหลมออกมา
ครับ
จะป้องกัน
ครับอันนี้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอิหร่านนะครับคุณเป็นชาติหนึ่งที่ ไม่เป็นมิตรกับเรานัก
ไม่ไว้ใจ
แล้วคุณกำลังจะมีนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นคุณมีไม่ได้
อืม ๆ อา
โอเคนะครับ
อือ ๆ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอเมริกาและโลกตะวันตกก็มองตรงนี้อยู่ในเวลาเดียวกัน ก็ใกล้บ้านกับอิสราเอลเพราะนั้นอิสราเอลก็อยู่ในกระบวนการนี้ด้วย สงครามที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่คิดว่า เป็นมุมมองที่หลายๆคนมองและผมก็มองด้วยว่า ทำอย่างไรก็ตามนะครับที่จะทำให้อิหร่านเนี่ยออกมาจากหลังม่าน นะครับ
หมายความว่า
อิหร่านอิสราเอลจะทำทุกอย่าง
อา
นะครับ
ล่อ
รอให้อิหร่านออกมา
ยั่ว อืม
ล่าสุดเนี่ยอิหร่านก็โจมตีร้อยจรวดร้อยแปดสิบลูก
ค่ะ
นะครับยิงมาที่ทางอิสราเอล
อืม
อิสราเอลก็ประกาศว่าจะเอาคืน ครับเพื่อให้เห็นว่าอเมริกาที่ตามใจอิสราเอลมาตลอดเนี่ย วันนี้ มันมีคำพูดที่ออกมาอเมริกาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะควบคุมอิสราเอลไม่ให้ เกินเลย ใช้คำว่า carrot and stick หมายความว่ามันภาษาอังกฤษนะครับหมายถึงภาษาไทยง่ายๆก็คือมือหนึ่งต้องมีไม้เรียวอีกมือนึงต้องมีขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม balance มันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับไม่ให้อิสราเอลเนี่ยทำเกินไป นะครับเพราะว่าขณะนี้ก็สังคมโลกก็ติเตียน อเมริกา
อืม
ที่สนับสนุนอิสราเอล
ใช่
อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู
อืม
อิสราเอลก็ประกาศนะครับก็ถือว่า เรียกว่าฟังมากขึ้นฟังอเมริกามากขึ้น เพราะว่าโลกเนี่ย เก็งข้อสอบ ว่าถ้าอิสราเอลลงมือเนี่ยอิสราเอลคงจะไปเล่นงานไอ้โรงงานนิวเคลียร์
อืม
ของอิหร่าน หรือจะไปเล่นงานไอ้โรงงานผลิตไอ้น้ำมันกันแล้วกันโอเคนั่นนะครับนี่คือสองเป้าหมาย
อืมอืม
ทางทหารที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ
ถ้าจะทำ
น่าทำคุ้มค่าที่สุด มาตรการที่อเมริกาเพิ่งเตือนอิสราเอลมาเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยเบาๆหน่อยตรงนี้อิสราเอลก็ออกมาแถลงก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าจะลงมือเนี่ยเดี๋ยวจะลงมือไปที่ตั้งทางทหารของอิหร่าน
อ่า
โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้โลกกำลังเฝ้ามองอยู่ ก็มีทางทหารก็มีตัวแปรอยู่ สามสี่ ตัว when นะครับเมื่อไหร่
อืม
where ที่ตั้งทางทหารที่ไหน how อย่างไร
วันนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะแก้ปัญหาแล้วเราจะเห็นความสงบอย่างแท้จริงในภูมิภาคตะวันออกกลางได้เนี่ยนะฮะ ก็คือการกลับไปที่ต้นเหตุของปัญหา การไปแก้ไข ความขัดแย้งในดินแดนปาเลสไตน์ นะยอมที่จะให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาเสียที แต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราดูท่าทีรัฐบาลขวาจัดของอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ยอมให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ตรงนี้ขึ้นมา
ไม่ยอม เราก็เลยหวังว่าสหรัฐเนี่ยจะมาช่วยตรงนี้ได้ไหม น่าจะเป็นทางออกไหมคะ
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าสมมุติว่า เราดูเขาสื่อสารผ่านทางสื่อสาธารณะเนี่ยนะฮะ จุดยืนของอเมริกาก็คือพยายามที่จะแก้ปัญหาปาเลสไตน์ในลักษณะที่ เป็นแบบ two state solution
อืม
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ อันนี้คือปัญหาใหญ่
อ้าว อืม
นะฮะในทางปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่าอิสราเอลจะมีจุดยืนอย่างไร นะจะต้องการขยายดินแดนขยายนิคมในส่วนที่เป็นพื้นที่ของปาเลสไตน์ แค่ไหนเนี่ยสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะ
อืม
ยอมรับได้จนกระทั่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ดินแดนของปาเลสไตน์มันแทบไม่เหลือ
อืม
เราลองไปดูในเวสต์แบงก์ในพื้นในแผนที่ ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเวสต์แบงก์มันไม่ได้กลายเป็นผืนแผ่นดินเดียวแล้ว มันกลายเป็นมีจุด
อืม
เยอะแยะมากมายในในดินแดนตรงนั้นไอ้จุดพวกนั้นเนี่ยในแผนที่ที่เขาที่เขาแสดงเนี่ยนะฮะมันคือนิคมชาวยิวที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่น
ตรงนั้นตรงนี้
และมันก็เพิ่มจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากในปี
อ่า
หนึ่งเก้าเก้าสาม
อืม
ที่กระบวนการเจรจาสันติภาพมันเริ่มต้นเนี่ยนะฮะมีประชาชนคนยิวที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานใหม่ประมาณแสนกว่าคน สองแสน วันนี้เพิ่มมาเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น คนแล้ว
กระจายไป
อย่างนี้เป็นต้น
เยอะนะคะ
นะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าปากจะบอกว่า ตนเองเนี่ยเห็นด้วยกับ two state solution นะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ได้บีบบังคับอะไรอิสราเอลในการที่จะหยุดหยุดยั้งการขยายนิคมชาวยิวการเข้าไปยึดครองดินแดนของชาวปาเลสไตน์อันนี้คือปัญหาใหญ่นะแล้วเป็นปัญหาที่ตอนหลังเนี่ยจีนเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น
อืม อืม
นะครับจีนบอกว่า แนวทางในการที่จะแก้ปัญหาขณะนี้ในในกรณีของอิสราเอลปาเลสไตน์ก็คือ ต้องยอมที่จะให้มีรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้นมา
อืม เขาเรียกร้องกันหมดแล้วเออ
และจีนสนับสนุนตรงนั้น นะครับคือจีนพยายามที่จะแซงบทบาทในทางตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาอันนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนแต่ว่าแนวทางของจีนในการในการแสดงท่าทีตรงนั้นเนี่ยมันได้ใจคนในตะวันออกกลางต้องยอมรับ
ค่ะ อืม
หลายฝ่ายเริ่มเห็นแล้วว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต้องมาคุยอย่างจริงจังในประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยมันจะต้อง มีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างไร นะแล้วก็เราก็เห็นที่ผ่านมาเนี่ยประชาคมโลกพยายามที่จะเรียกร้องว่าต้อง implement แนวทาง two state solution ให้ได้พูดง่ายๆก็คือมันต้องมีรัฐปาเลสไตน์ ให้ได้คือถ้าสมมติว่ามีรัฐปาเลสไตน์
เออ
ที่คนปาเลสไตน์เขาสามารถที่จะยอมรับได้เนี่ยตรงนั้นจะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราแปะโป้งกับอิสราเอลไว้เลยเฮ้ยเขาทำได้จริงเขาเลือกได้นะครับจะทำที่ไหนเมื่อไรอย่างไรก็เอาเป็นว่าเราก็คงคาดเดาไม่ได้นะครับแต่ก็ภาวนาว่าเอาละถ้าโจมตีที่ตั้งทางทหารกันก็สมน้ำสมเนื้อถือว่ารบกัน
ค่ะ
อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนก็แล้วกันนี่คือสิ่งที่เราเราคาดคิดได้เท่านี้เท่านั้นเองแล้วก็ภาวนาให้เป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่าข่าวแบบนี้รั่วไม่ได้เด็ดขาด
อย่างนี้นะคะ